ถ้าอยากจะร้องไห้ ก็ร้องออกมาเถอะครับ ผมยินดีจะรองรับหยดน้ำตาของคุณหนูทุกหยด
ทั้งที่ฉันเป็นคนเลวคนชั่วนะหรือ
ผมเชื่อ ว่าเนื้อแท้ของคุณหนูเป็นคนดี
คนดีที่คอยทำร้ายแต่คนอื่น
ผมเชื่อว่าคุณหนูไม่ได้ตั้งใจ แล้วเหตุใดล่ะครับ เหตุใดคุณหนูถึงปล่อยให้ตัวเองและคุณหญิงระยาทำเช่นนั้น
อย่าถามอะไรฉันเลยกล้า อย่าถามอะไรฉันเลย ฉัน ละอายใจจริงๆกล้า
แล้วผมก็เชื่อนะขอรับ ว่าตอนนี้คุณหนูรู้แล้ว ว่าสิ่งใดถูกสิ่งใดผิด สิ่งใดดีสิ่งใดชั่ว เพราะฉะนั้นเหลือเพียงแค่ดวงจิตของคุณหนูแล้วล่ะขอรับ ว่าจะเลือกการแก้แค้น หรืออโหสิกรรม ผมไม่ได้หวังให้คุณหนูเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ภายในวันนี้ แต่ผมอยากให้คุณหนูปลดปล่อยความอาฆาตแค้นพยาบาท นานแค่ไหนผมก็จะรอ และอยู่เคียงข้างคุณหนูตลอดไป
BUGABOOINTER